เรื่องจริงผ่านจอ
ภัยหัวขโมยเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับไม่เว้นแม้แต่ในบ้านของคุณเอง ภาพจากกล้องวงจรปิดชุดนี้นะครับสามารถบันทึกภาพคนร้ายที่เข้ามาขโมยทรัพย์สินภายในบ้านไปได้อย่างแนบเนียน คนร้ายใช้กลอุบายง่ายๆนะครับที่เราอาจไม่ทันระวังตัว เราไปติดตามเรื่องจริงเตือนภัย เรื่องนี้กันเลยครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หมูไก่ไข่เบทาโกร
รู้สึกว่าผมจะนั่งทำงานอยู่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบ คนร้ายเข้ามาถามประมาณว่า เอออยากจะติดต่อเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์แถวนี้มีร้านให้เช่าตึกหรืออะไรหรือเปล่า
คนร้ายสวมบทบาทเป็นลูกค้าอย่างแนบเนียนขณะที่ทำทีเข้ามาติดต่อสอบถามกับคุณเฉลิมชัยผู้เป็นเจ้าของร้านแห่งนี้ ซึ่งคุณเฉลิมชัยก็ให้การต้อนรับลูกค้าผู้นี้เป็นอย่างดี
แต่งตัวภูมิฐานครับพูดจาเพราะ ไม่มีพิรุธ มามาแบบว่าเหมือนกับลูกค้านะครับคือพูดจาเพราะ
จากบุคลิกของลูกค้ารายนี้ที่ดูไม่มีพิรุธอะไรจึงทำให้คุณเฉลิมชัยตายใจและให้บริการลูกค้าตามปกติ และในที่สุดลูกค้ารายนี้ก็เดินกลับออกไป แต่เวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงลูกค้ารายนี้ ก็ย้อนกลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่ง
คนร้ายจะ พยายามดูวนๆอยู่หน้าร้านอยู่ประมาณสี่หรือห้ารอบแล้วก็เข้าไปในซอยข้างบ้าน แล้วก็ช่วงจังหวะที่เผลอคือไม่มีใครเฝ้าหน้าร้านเลยนะครับตอนนั้นก็คือเข้ามาเดินเข้ามาธรรมดาเหมือนไม่มีอะไรครับแล้วก็มานั่งโซฟาตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
ในขณะนั้นไม่มีใครอยู่ที่หน้าร้านเลยลูกค้ารายนี้จึงสบโอกาสสลัดคราบลูกค้าทิ้งมาเล่นบทโจรแทนลงมือปฏิบัติการขโมยทรัพย์สินที่วางอยู่บริเวณโต๊ะคอมพิวเตอร์ทันที แล้วจู่ๆคนร้ายก็ถอยมาชนโต๊ะจึงเป็นการส่งสัญญาณให้เจ้าของร้านรีบออกมาทันที และแม่ของคุณเฉลิมชัยก็เผชิญหน้ากับคนร้ายแต่ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของโจรจึงออกอุบายว่าเป็นเพื่อนกับคุณเฉลิมชัยได้แวะมาเยี่ยมเยียนและคนร้าย ไม่ได้แสดงท่าทีที่มีพิรุธ จนทำให้เหยื่อนั้นตายใจและเชื่อว่าเป็นเพื่อนของลูกชายจริงๆและในที่สุดคนร้ายก็หนีไปอย่างลอยนวล
เห็นโทรศัพท์แล้วก็ทรัพย์สินที่ผมวางอยู่ตอนนั้นรู้สึกทรัพย์สินจะมีทั้งกุญแจรถกุญแจบ้านแต่คนร้ายไม่ไม่เอาไป เอาตัวที่เฉพาะว่า พกพาหรือมิดเข้ากระเป๋าได้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับเพราะ ได้ไปโทรศัพท์เครื่องนึงกับนิกะนาฬิกาแบรนด์เนมเรือนหนึ่งครับตอนนั้นก็อยากแนะนำนะครับว่าทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายหรือคน หรือเป็นลูกค้าเพราะว่าเราเปิดร้านแบบนี้ก็คือเราต้องต้อนรับทุกคนแต่เบื้องต้นก็อยากแนะนำว่าทรัพย์สินมีของมีค่าพยายามเก็บให้มิดชิดนะครับแล้วก็ พยายามให้มีคนเฝ้าหน้าร้านเพราะว่าช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแป๊บเดียวจริงๆครับถ้าดูจากกล้องวงจรปิดคือไม่ถึงหนึ่งนาทีคนร้ายก็ฉวยโอกาสไปแล้ว
คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมให้พ้นภัยแบบนี้ได้ หากพบเห็นหรือมีเบาะแสคนร้ายรายนี้ก็สามารถแจ้งมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนจอในขณะนี้ครับ
ทางที่ดีเราก็ไม่ควรประมาทนะครับ แล้วก็ระมัดระวังตัวเองด้วยการเก็บทรัพย์สินไว้ในที่มิดชิด ปลอดภัย ไม่ล่อตาล่อใจนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะสามารถป้องกันภัยร้าย ไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเราได้ เพราะหัวขโมยนั้นอยู่รอบๆตัวเราเสมอครับ